เช้าวันนี้นายกไปเป็นประธานในพิธีต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนนะครับ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวในเที่ยวบินแรกจากเซี่ยงไฮ้มาที่สุวรรณภูมิ มีผู้โดยสาร 341 คนครับ หลังจากที่รัฐบาลไทยประกาศยกเว้นการตรวจลงตราหรือวีซ่าฟรีเพื่อการท่องเที่ยว ให้แก่ผู้ถือสัญชาติจีนและคาซัคสถานตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนนี้ไปจนถึง 29 กุมภาพันธ์ปีหน้านายกย้ำนะครับว่าตลาดนักท่องเที่ยวจีนสำคัญต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยครับ เพราะเป็นกลุ่มตลาดเป้าหมายหลัก แล้วก็เป็นตลาดใหญ่ที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง ขณะเดียวกันก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวจีนด้วย
การกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ตั้งแต่ก้าวแรกจนกระทั่งถึงก้าวสุดท้ายที่เขาเดินทางกลับ ต้องมีความปลอดภัยและมีความประทับใจในการที่ได้รับการต้อนรับ อย่างดี จาก ทุกๆคนนะครับ
ขณะที่ท่าอากาศยานอีก 3 แห่งนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับพันธมิตรภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถานค่ะ อย่างที่ท่าอากาศยานดอนเมือง 3 เที่ยวบิน มาจากคุนหมิง ฉางซา แล้วก็หนานหนิงนะคะ ลักษณะของนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาไทยในเวลานี้ รองผู้ว่าการด้านการสื่อสารการตลาดททท.บอกว่าปัจจุบันส่วนใหญ่ยังเป็นกลุ่มที่เดินทางมาเที่ยวเองค่ะ
ตั้งแต่โควิดมานะครับ เรียกว่าพฤติกรรมการท่องเที่ยวของหลายประเทศรวมถึงคนจีนเวลาท่องเที่ยวไม่ว่าจะไปที่อื่นหรือมาเมืองไทยนี่เปลี่ยนไปเยอะนะครับก็อย่างที่ว่าครับจะเป็นที่เรียกว่า FIT Free Individual Tourist นะครับก็คือไม่ได้มากับกรุ๊ปทัวร์นะครับเยอะขึ้นนะครับกรุ๊ปทัวร์ก็ยังมีนะครับแต่ว่าสัดส่วนนี้ปรับไปทาง FIT เยอะขึ้น
เชียงใหม่ได้เปรียบค่ะ เพราะว่ามีเที่ยวบินตรงเลยนะคะ ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ภาคธุรกิจท่องเที่ยวให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวกว่า 300 คนจากประเทศจีน มากัน 2 เที่ยวบินค่ะ เส้นทางบินเซี่ยงไฮ้เชียงใหม่ และคุนหมิงเชียงใหม่นะคะ เดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่เมื่อช่วงบ่าย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่คาดว่าวีซ่าฟรีจะเป็นปัจจัยเชิงบวก หนุนให้นักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาเยือนเชียงใหม่มากขึ้นตั้งแต่มกราคมถึงสิงหาคมเนี่ยค่ะ จังหวัดเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาแล้วกว่า 140,000 คน และคาดว่าหลังจากนี้ยาวไปจนถึงสิ้นปีจะมีนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นกว่า 130,000 ถึง 150,000 คนค่ะ
มาดูภาพรวมกันบ้างครับ ททท.คาดการณ์ว่าภาพรวมตลาดนักท่องเที่ยวจีนที่จะเข้าไทยจะอยู่ที่ 4,500,000 คนในปีนี้นะครับ และจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวจีนสู่เป้าหมายก็คือ 257,500 ล้านบาทครับ ส่วนภาพรวมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติจะอยู่ที่ 25-30 ล้านคน จากตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 19 ล้านคนครับแล้วก็จะสร้างรายได้กว่า 1,500,000 ล้านบาท